And me, y'all know my name.
Calling all wild out squadron, come report to duty. Sexy ladies with the beauty, come shake that booty. J.A. girls. Break up, break up, rock wine, break up, break up. Miami ladies. Break up, break up, rock wine.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลามาตื้อกับทีม Fixed Gear ทีมนี้แล้ว และทีมนี้ก็มีชื่อว่า และเราก็อยู่กับ
ป๋องครับ
ป๋องเลยค่ะ แล้ววันนี้จะขอสัมภาษณ์ป๋องเรื่อง Fixed Gear ทีมนี้หน่อยละกันนะคะ
ครับผม
ทีนี้แหล่งกำเนิดของ Fixed Gear คืออะไรเอ่ย
แหล่งกำเนิดของ fixed gear จริงๆแล้ว fixed gear เนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ปั่นในเวโลโดมแข่งระดับโอลิมปิกครับผมแล้วต่อมามีการพัฒนานำมาใช้ในอาชีพก็คือ Messenger ก็คือใช้ในการส่งเอกสารในเมืองกรุงนิวยอร์กครับเป็นที่แรก
แล้วทีนี้ประเภทของ Fixed Gear มีอะไรบ้างอะคะ
ประเภทของ fixed gear ที่เห็นในประเทศไทยนี้ที่เอามาเล่นในท้องถนนครับก็คือมี2ประเภทของ frame ก็คือ 1 เป็นรถ เป็น road bike แล้วก็เป็น track bike ครับผมอันนี้ก็จะเป็นชนิดแรกครับที่ผมบอกไปก็คือชนิดที่เป็น road bike ครับผม ลักษณะของหางปลาจะเป็นลักษณะหางปลาของ การหางปลางุ้มลงครับเวลาการใส่หรือเอาออกก็คือใช้การสไลด์ลงครับ track bike ก็จะเป็นลักษณะตรงยาวลงออกข้างหลังครับวิธีเอาเข้าออกคือสไลด์ออกหลังเลย
แล้วจุดเด่นของ Fixed Gear เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
เป็นจักรยานที่ไม่มีฟรีครับผมเป็นเกียร์เดียวแล้วก็ไม่สามารถจะใช้เบรกได้เพราะถ้าเกิดว่าลงถนนนะเราต้องใช้ทักษะในการเบรกของ fixed gear ครับผม
ทีนี้ช่วยเล่ากิจกรรมของทีมหน่อยว่าเราไปปั่นกันมาที่ไหนบ้างเนี่ย
คือจะมีจัด meeting ทุกวันเสาร์ที่วงเวียนบางเขนครับก็จะมาแลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่างๆแล้วก็ข้อมูลต่างๆให้แนะนำคนใหม่เข้ามาเล่นอะไรเงี้ยครับผม
ทีนี้ ช่วยบอกหน่อยว่าถ้าเกิดเพื่อนเขาอยากมาที่เนี่ยมาได้กี่โมงอะไรยังไงบ้าง
ถ้าเกิดสนใจจะมาเล่นก็ยินดีต้อนรับครับผมเพราะว่าพวกผมก็แต่ก่อนก็มีกันอยู่ 4-5 คนแล้วก็ขยับเพิ่มมาจำนวนมาเยอะๆครับจนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ให้แนะนำให้ความรู้ได้ทุกคนครับผมยินดีครับ
โอ้แล้วตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับทีม Stay Loosen ไปคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าถึงเวลาที่จ๋าจะลองเล่น Fixed Gear กับพวกเขากัน เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ